ลูกใหญ่อย่างนั้นดีดี
นี่ไหม
เดี๋ยว
ได้ไหมลูกใหญ่
ลูกเรียนเนื้อดีมากเลย
ป้าอยากให้เอาลูกเนี้ยเนื้อดีมากเนี่ย
เนี่ย
ค่ะ
ลองเอามาดูอ่ะเอามาดู ปุ๊บออกไหม
ชอบ
ถอยมาซื้อทุเรียน ลองดูสิ
เขาแบบไหนคะ
กิโลละ119 บาท ถูก
อ๋อค่ะ
เอาแบบไม่สุก
ไม่สุก จ้าจ้าจ้าใช่ไหมคะ เนื้อกรอบนอกนะคะ
โอเคจ้าได้
แม่แกะเลย
ทุเรียนปีนี้ถูกหลายหลาย
544 540จ้า
จ้า ลูกนี่544 บาทถูกมาก
แม่แกะเลยค่ะ อยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่จ้า
อยากถ่ายเลยค่ะ
<laughs> อาจจะไปลง YouTube
กล่อง
คุณยายเป็นแข็งแรงขนาดนี้นี่
70แล้วจ้ะ
ลูกนี่544คิดดูเดี๋ยวต่อยซื้อญี่ปุ่นครึ่งกิโลเนาะ เข้าหายูโร แพงอยู่นี่ถือ
นี่
10 กว่ายูโรเองลูกนี่
แค่3 วันสุกเอาไปถึงบ้านวันเดียวสุก
ถูกเนาะ
เนี่ยอันนี้น่าจะเนื้อพอดีพี่
ยายค่ะ
แม่แป๊บนึง
ลูกคิดทำไมคนอายุ70พูด
ภูเบลเลอร์เลย
ลูกน้ำตาอะไรก็แม่ ทำยังไงได้พูด
อันนี้ไม่ใช่นับตังค์ก่อน <laughs> ขอโทษนะตังค์ยัดไป
พ่อที่เก่งแม่ก็ทำ
ไม่แม่มึงเอา
โอ้ย
โอ้
แค่ตรงไหนเนี่ย
<laughs> โดนแอบยิง
นี่ไง
ค่ะ
คนจะได้ตกใจ ระวังมีดหล่นแล้วเอง เลือกไหนลูกแม่
เลือกนะ
เลือกอะไร
ทุเรียนทอดมาใหม่ๆเลยนะคะทุเรียนทอดเนี่ยนะ
อร่อยค่ะ
อร่อย
กินได้เลย ไส้น้ำมันเสร็จทอด
ผู้เบลเลอร์เลยเพื่อนบ้าง540คุ้ม เหลืออีกคนนึง
ลูกค้ารอ
ปีที่แล้วมาซื้อโอ้โหโลละพันกว่าปีที่แล้ว
ลูกละพันกว่าปีที่แล้วทุเรียน
พันกว่ากิโลหนึ่งอะ
180ตลอดเลยค่ะปีกอะ
ใช่ ไปซื้ออยู่นู่นซอยข้างในแบบเขาแกะแล้วนะกิโลหนึ่ง
แกะ
ไหวไหม
ช้าลูกค้ารอเยอะ
ไม่เป็นไร <laughs> อ๋อลูกค้ารออีก
จ้ะลูกค้ารอเยอะ เขาทำอะไรคนนี้ เป็นห้องใหญ่ก็เลยอยากจะ ช่วยกันของ
คุ้มบ่เพื่อนผู้บักง่ายหนึ่ง ยังบ่เบิดเดี๋ยวนี้ คุ้มเกินคุ้มเลยเกินคุ้มค่ะคุ้มมาก อุ้ย บาทกัน
ทุเรียนทอดทุเรียนกวนเองสะอาดนะคะซื้อไปทำบุญเข้าพรรษาดีเลย ปีนี้ทุเรียนกวนก็ไม่แพง กรอบนอก อ่ะช่วยกันละ
ได้ไหมคะ ได้แล้วมาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นนะคะจ่ายตังค์แล้วนะ ขายอยู่หน้าตลาดอร่อยเอตลาดเนิน 99ได้มาแล้วเพื่อนจ้า แกะแล้วได้2 กิโลกว่าอยู่ได้ ทุเรียน540 บาท เดินกลับบ้านแล้วบัดนี้ได้ของแซ่บละ ว่าสิบ่กินแล้วเด้ทุเรียน แบ่งไว้กินไหมทุเรียนเอาไหมมาให้เลือก
ไว้ไปกินที่บ้านก็ได้
ฮะอะไร
เดี๋ยวไปกินที่บ้านก็ได้
ก็จะให้ไปโอ้เดี๋ยวใส่ถุงไว้เดี๋ยวให้ใครแบ่งไปกินที่บ้านสิ
เออมา
มาแบ่งกัน
เดี๋ยวหาถุงก่อน
มีไหม มันรู้สึกว่ามันจะกรอบนอกนุ่มในนะ
ว่าที่บ้านได้กินกรอบนอกนุ่มในไม่
เออ กิโลละ119 บาทตรงนั้นน่ะสวย
มีให้ชายแหละมันกิน
เออเนี่ยอ่ะ
ทุกวันนี้กินทุเรียนจนล้นแช่ฟรีซไปน่ะ
เนี่ย ใช่โอ้
ก็ปีนี้ทุเรียนมันถูก
ถูกปีที่แล้วไปซื้อแบบแกะแล้วนะกิโลหนึ่ง990
ปีนี้มันถูกมันส่งออกไม่ได้
ซื้อแต่ละครั้งพันกว่า 2,000
เพราะว่าเพื่อนที่ระยองเขามีสวนทุเรียนเขาส่งมาวันนั้นเอามาให้10
จ้ะ
โล10 กว่าโลด้วยมาเอา800เอง
ใช่ใช่เอาไปสองพูใหญ่ๆพี่ตา
แล้วโอ้โหทุเรียนเขาอย่างเปลือกบางแล้วกรอบ
ได้ไหม โอ้ยเอาไปอีกตุ๊กตาเผื่อเอ๊กินอุ้ยเอาพูใหญ่ๆไปเอาอะไรเล็กๆบ้า เดี๋ยวเจ๊ก็บานคนเดียวกินทุกวันกินจนบานแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ซิมี่เขียนมาถามหมาม่าหมาม่าอ้วนขึ้นใช่ไหมบอกแค่65 กิโลเองลูกอ่ะ
อ่ะนี่65นี่71
ตอน
ได้ละ
จ้ะตอนมา60
นี่ยังไม่64
เหรอ65เดี๋ยวหุ่นบึกเลย
นี่พี่ใส่
ไม่64เออดูเพียว64พี่ดูเพียว
พอแล้ว
เอาอีกใครไม่มีใครกินเหรอ
ก็มีแค่กินแค่นั้น
ก็เอาติดไปอีกโอ้โหตุ๊กตาไม่ต้องเกรงใจอยู่ใกล้ๆเจ๊จะได้เดินมาซื้ออีกไง
ซื้ออะไรเยอะ
โอ้ มีอนุโมทนา
ไอ้ชายมันไม่กินแบบนี้ไอ้ชายมันกินนิ่มๆอ่ะพอแล้ว
เออใช่ใช่
แจกพวกกัน
ใช่
ค่ะ บอกไอ้ตาเดี๋ยวให้เรามีโชคมีลาภ
นี่เขาชื่อเดียวกันเขาเลยคุยกัน
เหรอ อ๋อมีโชคมีลาภแน่
เขาเอาไปทำไปบวชพระที่นครสวรรค์มาเลยเอามาอวด
บวชพระหมู่เอาให้ดู
อ๋อ โอ้ยสวยสวยโอ้ยอันนี้ส่งส์อนุโมทนาบุญด้วยจ้ะ
บวชพระหมู่ค่ะ จะไปทำกับข้าวด้วยไง
จ้ะนั่น